ทำไมผู้ก่อการร้ายนะครับต่างหวาดกลัวหน่วย GIGN นะครับ GIGN นะครับก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษของประเทศฝรั่งเศสนะครับเรียกว่าหน่วย Gendarmerie Intervention นะครับเป็นหน่วยปฏิบัติการที่มุ่งเน้นนะครับฝึกมาการต่อต้านการก่อการร้ายโดยเฉพาะนะครับการตั้งหน่วย GIGN เนี่ยเกิดเนื่องจากในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่นักกีฬานะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยตระหนักได้ว่าต้องมีหน่วยรบพิเศษเนี่ยนะครับมาต่อต้านการก่อการร้ายโดยเฉพาะนะครับและการจะเป็นหน่วย GIGN ได้ต้องเป็นพลเมืองฝรั่งเศสนะครับต้องมี Airborne Certification หรือโดดร่มเป็นนะครับและอายุไม่เกิน สามสิบสี่ นะครับยิ่งไปกว่านั้น GIGN เนี่ยมีชุดเกราะหลากหลายให้เลือกใช้งานนะครับเหมาะกับทุกภารกิจนะครับยิ่งไปกว่านั้น face shield ที่ GIGN ใส่นะครับเป็น face shield แบบกันกระสุนฉาบสีเหลืองเลยนะครับสีเหลืองเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดขึ้น ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักยิงปืนนะครับที่สำคัญอาวุธที่ GIGN นิยมใช้เนี่ยเป็นปืนลูกโม่นะครับปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ GIGN ปฏิบัติภารกิจมาแล้วกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ภารกิจนะครับช่วยเหลือตัวประกันได้มากถึง หกร้อย คนเลยนะครับ